เย็นแล้วครับผมสวัสดี ตอนเย็นครับผม3 โมงกว่านะครับ ตัวเล็กเดี๋ยวจะไปเข้าเวรด้วยครับผม เจอแล้วครับผม ตกใจครับ คิดว่าผึ้งอะไรมาอยู่ก็ดิน <laughs> ใหญ่มากครับผมโอ้โห มากลางวันโดนหนักครับผม10 กว่าแม่ครับผมนี่ครับ ใหญ่ครับผมใหญ่มาก เดี๋ยวจะให้พี่แฟนตีครับผม ผมยังบวมหมดเลยครับ มือไม้บวมหมด <laughs> ตุยเลยครับผม โอ้โหนี่เลยครับนี่ข้างครับผม โอ้โหต่อยหมดเลยครับแขนเขินตาหน้าตา นะครับแต่ไม่อยากถ่ายหน้าเพราะมันไม่หล่อ <laughs> ไอ้ตัวเล็กมันหล่อกว่า <laughs> เนอะไม่อยากถ่ายเดี๋ยว โอ้โหนั่นมัน <laughs> คนหรือมันตัวอะไรวะน่ะ อีกนะครับ ใหญ่ครับผมเดี๋ยวจะให้พี่แฟนตีครับ ติดดินครับผม ก็เดินอยู่ฝั่งนู้น นะครับ มองมาเอ๊ะอะไรลายๆก็ข้ามมาดู โอ้โหที่แท้ มิมครับ มันบานใหญ่ด้วย นะครับผมเดี๋ยวรอพี่แฟนก่อนครับ ยังไม่มาเลย <laughs> เย็นแล้วเดี๋ยวผมก็จะรีบไปทำงานต่อครับผม จะไปเปลี่ยนเวรเขาอีก
อุ้ย
รอแป๊บครับ
อุ้ย
ยังไม่มาเลยครับ เนี่ยครับฝน อธิบายเรื่องฝนก่อนเนี่ยครับตกหนักไม่หนักดูครับผม มิมถึงดุจัด นะครับผมโดนเยอะครับผมวันนี้โดนเยอะก็คงได้ดูคลิปกันแล้วเนาะมากลางวัน ที่ออกคลิปไป ก็บอกอยู่ว่า ทรงนี้อย่าเพิ่งตัดนะผมก็เพราะผมปิดกล้องปั๊บผมตัดเลยโอ้โหปะต่อยใส่หน้าผมซะไม่มีถึงก็ก้มหน้าแล้วก็ต่อยหลังมือดึงก็ดึงมาไม่ออกกลัวหลังจะเละนะครับมันมีเชือกเถาอยู่ไงเกาะหลังอยู่ผมก็กลัวหลังจะเละ ก็อยากต่อยก็ต่อยไปเลยรีบปิดกล้องก่อนเอ้า พอปิดกล้องแล้วก็เลยค่อยๆเอาออกมาครับแต่ต่อยผมหนักเลยครับ ต่อยหนักเลยวันนี้นะครับ เย็นแล้วครับผม จะได้เวลาแล้วครับยังไปไกลครับกว่าจะถึงบ้าน กว่าจะถึงนู่น <laughs> เย็นมากใช่ไหมไอ้คนอยู่เวรจะบ่นเอาสิ รอพี่แฟนยังไม่มานะครับ มาแล้วครับผมเดี๋ยว ให้เขาตีเลย นะครับ ไปพี่ผมมาครับไป
ไอ้เนี่ยไอ้
หลังเดียวกันเนี่ย
เป่าเท้าอ่ะ
โอ้ยเอาอีกมันเยอะไอ้หลังมันใหญ่ต้องเอาควันเยอะๆดูผมได้บวมหมดเนี่ยเห็นไหมสองข้างนี่ ตาเตอตูหมด
หมอหยุดเด้หมอ
นู่น เห็นไหมน่ะลายๆน่ะ
พ่อมีกักครับ
ผมอยู่ฝั่งนู้นไงแล้วผมมองมาเอ๊ะทำไม
ขอยืมตักหน่อย
อะไรว่ามันลายๆก็เดินข้ามมาดูไง
เอาเด็ดที่เด็ดหัวเลยหมอ
มันบอกโอ้โหมีอะไรมันใหญ่อย่างนี้ <laughs> เห็นไหมน่ะ <laughs> ใหญ่เกินมิมครับ เห็นไหมดูรอยตัวมันถูกไปอย่างหนูเดินเลยเนาะ หรือรอยหนูเดินด้วยไม่รู้
ไหนยังไม่เจอ
ฮะน่าเห็นมิมไหมน่ะ
ไหน
<laughs> พี่เมียไม่เห็นมิมแล้วนี่มิมนี่เห็นไหมลังอย่างใหญ่เนี่ย
อ๋อ
ไปผมจะทำคลิปให้
เดี๋ยวมาเดี๋ยวก่อนหมอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาบุหรี่ก่อน
นู่นด้วยตัวเล็กนู่น
ปิดไว้
<laughs> ไอตัวเล็กเอ้ย ออกมามึงหลบมาก่อน
ตีนกาย
หลบมา
ให้หนูตีนกายก็ได้
ตีกาอะไรอ่ะ
กินกายไปนู่น
ไอตัวเล็ก
อุ้ยอุ้ย
หวานติดทั้งนั้นเลยว่ะ
อุ้ย
ปิดใช่ไหม ผมก็จะหมดเวลาเลยสิพี่เอ้ยพรุ่งนี้มาซ้ำได้ไหม เดี๋ยววันนี้กลับก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาซ้ำ เยอะเนี่ยแม่มึงที่เนี่ย ขอน้ำกินขวดเนี่ย ไอตัวเล็กเดินไปเอาน้ำที่ปะ พ่อถือกล้องอยู่ถ่ายลุงถ่ายตามึงไว้เนี่ยไป ลุง
ไปกลับแล้ว
ไปเลยเดี๋ยวจะกลับก่อน ปิดตาเลยไง ไปดูใกล้ๆครับผม โอ้โหปิดตาจริงๆครับ ใหญ่ครับผม
ไม่มีคนกวนนี่
ไม่มีคนหาเนี่ยเนาะ มันถึงระดับหนึ่งเมื่อกี้ก็ตีไป สองลังสวยๆเลยครับน้ำปิดตาครับผมดีกว่าที่ผมไปโดนอีกครับ รู้นี้หาที่นี่ก็ดีแหละ ไปโดนสักแฟะ เนี่ยครับคนคนนี้ใจเย็นกว่าไอ้โรคจิตครับไอ้โรคจิตมันตีมิมเละหมดครับผมมันใจร้อน แล้วก็มิมไม่โดนควันมันก็จะตัดมันถึงได้โดนต่อย นัวครับผม มันชอบมันมั้งมิมต่อยอ่ะแต่ผมไม่ชอบอ่ะ
ผมว่า ขนาดนี้ยังไม่ชอบเลย เฮ้ยจะตีลังกา
นะครับ ใหญ่
ความใหญ่
ใหญ่มาก
ใหญ่อุ้ย แล้วหนูก็ตีลังกาลงไป
ขอน้อยเดียวเนาะ เอาออกมาแล้วครับผม ใหญ่แต่แก่ครับผมหัวน้ำ ครับ <laughs> ไปแล้ว <laughs> นี่ ตีเสร็จแล้วไป คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนครับผมเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วครับผมเย็นมากแล้วจะเข้าเวรครับผม
ว่าเลยหนูไม่เอาแล้ว
ไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แดงนี่มันมีคนกวนไม่อยู่ด้วย